ค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ทางโรงเรียนก็จัดวันแม่นะคะ เอฟ ซี นะ วันนี้นักเรียนก็มากราบไหว้แม่กันนะคะ นี่วันเป็นวันแม่ ซึ่งเสียงอันนี้ถ้า เอฟ ซี รำคาญก็ต้องขอโทษด้วยนะคะป้าแมวก็จะขออนุญาตพูดดังๆนะคะ เอฟ ซี นะคะ อันนี้ฝากเบอร์พี่จินก่อนจ้า นี่นะคะ เบอร์พี่จินจ้า โทร add ไลน์หาพี่จินนะคะ วันนี้พี่จินจัดส่งฟรีค่ะ สามกระถางขึ้นไปส่งฟรีค่ะ ถ้าซื้อหนึ่งถึงสองกระถางมีค่าส่งห้าสิบบาทนะจ๊ะ ถ้าซื้อหนึ่งถึงสองกระถางมีค่าส่งห้าสิบบาทจ้ะ ถ้าสามกระถางขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวป้าแมวจะพาไปดูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มที่ลูกไม้ก่อนเลยนะคะ ลูกไม้นี่นะคะ ไซส์แบบนี้เลย ไซส์สวยๆนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะจ๊ะ อันนี้โอ้โหออกเป็นโทนชมพูออกแดงนะคะ สวยมากนะนี่นะคะ ค่ะ เอฟ ซี ชอบแบบไหนก็โทรหาพี่จินนะคะ นี่ไซส์แข็งแรงนะคะ นี่เลี้ยงนอกตู้ได้แล้วจ้า นี่นะคะ นี่ค่ะ สามกระถางหนึ่งร้อยบาทจ้ะ นี่นะคะ สามกระถางหนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี สามส่วนลูกไม้เนี่ยขอค่าส่งนะคะ ลูกไม้เนี่ยขอขอแยกนะคะ ขอแยกเป็นค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ เฉพาะลูกไม้นะ เฉพาะลูกไม้มีค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ ลูกไม้ขายสามกระถางหนึ่งร้อยบาทจ้ะ นี่นะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ลูกไม้มีค่าส่งห้าสิบบาทจ้ะ ซื้อกี่กระถางก็ได้นะคะ อันนี้เฉพาะลูกไม้นะคะ ค่ะ ที่สามกระถางหนึ่งร้อยเนี่ย นี่นะคะ เอฟ ซี สามกระถางหนึ่งร้อยนะคะ อันนี้ขอมีค่าส่งนะจ๊ะ มีอันนี้ก็เป็นบอนกาบนะคะ นี่ รวมไปได้นะคะสามกระถางหนึ่งร้อยอันนี้สวยมากค่ะ นี่สีจะออกน้ำตาล โทนน้ำตาลนะคะ โทนน้ำตาลค่ะ สวยนะคะ นี่ลายใบเขาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ โทนน้ำตาล นี่นะคะ เอฟ ซี ชอบเป็นไหนโทรหาพี่จินนะคะ นี่นะจ้ะ นี่นะคะ ออกชมพูแบบนี้นะคะ สวยทุกต้นเลยค่ะ สามกระถางหนึ่งร้อยบาทจ้ะค่ะ ด้านนี้ก็สามกระถางหนึ่งร้อยนะจ๊ะ นี่นะคะ หน้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะจ๊ะ นี่ค่ะ สวยทุกต้นนะคะ นี่จ้ะ อันนี้เป็นมิ่งมงคลค่ะ มิ่งมงคลก็รวมอยู่ในนี้นะคะ สามกระถางหนึ่งร้อยบาทจ้ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ดูสิคะ เอฟ ซี ลูกไม้เขาจะเล่นสีไปไม่เหมือนกันเลยนะคะ นี่นะ นี่แบบนี้นะคะ นี่สวยๆเลยค่ะ ออกกัดชมพูนะคะ สามกระถางหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ค่ะ แล้วมาด้านนี้นะคะ มีเวทมรกตนะคะป้าแมวอ่านชื่อให้ฟังนะคะ มีเวทมรกตนะคะ เวทมรกตเนี่ยเขาจะออกด่างนะคะ จะติดด่างนะคะปลายจะออกด่างๆนะคะ มีเวทมรกต อ่า มีสีกาญจนา อันนี้อ่าเดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อก่อนมันมีชื่อ อันนี้ชื่อว่าปลายน้ำนะคะนี่ปลายน้ำนะคะนี่ปลายน้ำนะคะมีชื่อปลายน้ำแล้วก็มี เทพสายลุงมีอยู่กับสามกระถางนะคะอันนี้พี่จินขายให้สามกระถางหนึ่งร้อยนะคะนี่ด้านนี้คือสามกระถางหนึ่งร้อยแต่ตรงนี้มีค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะลูกไม้เอามารวมกับเวทมรกตมารวมกับสีกาญจนามารวมเทพสายลุงได้นะคะสามกระถางหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ค่ะมีค่าส่งห้าสิบบาทนะคะมีทั้งโอนและปลายทางจ้ะ ค่ะมาด้านนี้นะคะสามกระถางขึ้นไปส่งให้ฟรีนะคะถ้าซื้อสองหนึ่งถึงสองกระถางเสียค่าส่งห้าสิบบาทจ้าด้านนี้เป็นมณีล้อมเพชรค่ะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะด่างมาแบบนี้เลยนะคะนี่นะด่างมาสวยๆแบบนี้เลยค่ะมณีล้อมเพชรนะคะนี่นะจ๊ะ ด่างนะคะเนี่ยอันนี้ด่างนะนี่นะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะนี่นะคะด่างแบบแบบนี้นะคะ จ้ะนี่ใบใบก็ด่างมาแล้วกระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะมณีล้อมเพชรนะคะ แล้วต่อมาเป็นทรัพย์พูนผลค่ะทรัพย์พูนผล ทรัพย์พูนผลเอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะกระถางละเจ็ดสิบบาท ค่ะ เอฟ ซี ไปซื้อไปรวมกับอะไรก็ได้นะคะยกเว้นลูกไม้นะคะ ตรงนี้คือส่งให้ฟรีถ้าสามกระถางนะจ๊ะ ค่ะมาด้านนี้นะคะด้านนี้เป็นขุนศรีวิชัยค่ะเอาไปกระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะกระถางละเจ็ดสิบบาทจ้ะ เอฟ ซี นะคะ อ่ามาด้านนี้ค่ะด้านนี้ ต้นนี้ มีพรหมพิมานไปสองต้นนะคะกระถางนี้นะมีพรหมพิมานไปสองต้นแล้วก็นัดรัตนสินป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะรัตนสินป้ายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ กระถางนี้ขายให้อยู่ที่ เอาไปร้อยห้าสิบบาทนะคะร้อยห้าสิบบาทค่ะมีกระถางเดียวนะจ๊ะ ร้อยห้าสิบบาทค่ะได้พรหมพิมานไปสองต้นนะคะ อ่ามาด้านนี้อันนี้ชื่ออะไรพี่จีน อยู่ในกระถางแปะถางหกนิ้วเลยชื่ออะไรเอ่ย บัวกันหานะคะบัวกันหาเป็นฟอร์มกอเนาะนี่นะคะเท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยนึงจ้ะ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ เอฟ ซี หนึ่งร้อยบาทนะคะมีสองกระถางค่ะ มาต้นนี้ชื่ออะไรเนี่ยสวยจังเลยยิ่งโตยิ่งสวย
แดงสยาม
แดงสยามนะคะ เอฟ ซี แดงสยามเนาะ เท่าไหร่พี่จิน
ร้อยห้าสิบจ้ะ
ร้อยห้าสิบบาทนะคะแดงสยามนะคะเป็นฟอร์มกอเขาจะสวยมากนะคะแดงสยามจ้ะ ค่ะมาด้านนี้นะคะ เอฟ ซี ณเมืองนนท์นะคะณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ เอาไปกระถางละ ห้าสิบบาทได้ไหมพี่จิน
ห้า
ห้าสิบบาทนะคะณเมืองนนท์นะห้าสิบบาทจ้ะ ชมพูทวีปค่ะ เอฟ ซี นี่ชมพูทวีปสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะ ชมพูทวีปสวยๆแบบนี้เลย กระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะนี่นะคะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ชายชนค่ะชายชนด้านนี้ก่อนค่ะนี่นะคะชายชน กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะแดงสวยๆแบบนี้เลยค่ะนี่นะคะ หลดใหม่มาแดงแล้วนะหนึ่งร้อยบาทจ้า อ้าวมาถึงด้านนี้ค่ะ สาวนครชัยศรีด่างสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มีสามกระถางนะคะเอาไปกระถางละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ด้านนี้เป็นสบายนางฟ้าค่ะ เอฟ ซี สบายนางฟ้าต้นนี้เอาไป เอาไปห้าสิบบาทมีต้นเดียวอ่ะป้าแมวขายเลยห้าสิบบาทนะคะ ส่วนด้านนั้นชินนะบัญชรชินนะบัญชรกระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ามีสองกระถางค่ะ แล้วต่อมาด้านนี้เป็นมณีล้อมเพชรสวยๆเลยนะคะนี่หลอดใหม่มากระด่างแล้วนะคะ นี่นะคะสวยมากนะคะเท่าไหร่คะพี่จิน สามร้อย
สามร้อยจ้ะ
สามร้อยส่งฟรีมีสองกระถางนะคะสามร้อยส่งฟรี แล้วต้นนี้ชื่ออะไรเอ่ย ปฐมนนท์ ปฐมนนท์เท่าไหร่จ๊ะ
สามร้อยจ้ะ
สามร้อยส่งให้ฟรีนะคะ เอฟ ซี สามร้อยส่งให้ฟรีค่ะ แล้วต้นนี้ล่ะ สาวนครชัยศรี
สาวนครชัยศรีสามร้อยจ้ะ
สามร้อยบาทนะคะ เอาด้านนู้น
อะไรนะเทล
เทพเทวฤทธิ์
สามร้อยจ้ะ
สามร้อยบาทส่งให้ฟรีนะคะ เอฟซี
จ้ะ
ด้านนี้จ้ะ มหาเศรษฐีเรื่องอะไรเอ่ย
มหาเศรษฐีค่ะสามร้อยค่ะ
มหาเศรษฐี
ส่งฟรีจ้า
สามร้อยบาทส่งให้ฟรีนะคะส่งให้ฟรีนะคะไม่มีค่าส่งจ้ะต่อมาเป็นชายชนนะคะ เอฟ ซี นี่แดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระถางละสองร้อยบาทค่ะส่งให้ฟรีนะคะส่งให้ฟรีค่ะไม่ต้องเสียค่าส่งนะคะอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะชายชนแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สองร้อยบาทส่งให้ฟรีค่ะรัตนสินก็สองร้อยบาทค่ะส่งให้ฟรีนะจ๊ะนี่นะคะสวยๆเลย ส่วนมาด้านนี้โอ้โหเป็นกอดีจังเลยคังจินดาร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรีค่ะนี่นะคะ เอฟ ซี ของพี่จินวันนี้ส่งให้ฟรีนะอันนี้เกาะเกร็ดค่ะ ร้อยห้าสิบบาทนะพี่จิน
จ้า
ร้อยห้าสิบบาทนะคะกระถางละร้อยห้าสิบบาทมีสองกระถางค่ะ ส่งให้ฟรีค่ะ ค่ะบานด้านนี้เมืองใหม่นะคะเมืองใหม่มีสองกระถาง เอาไปกระถางละห้าสิบบาทเลยป้าแมวขายให้นะคะกระถางห้าสิบบาท แววมยุราเหลือสองกระถางนะคะกระถางละห้าสิบบาทจ้านี่นะคะ ให้ซื้อกระถางกระถางขึ้นไปนะคะ เอฟ ซี สวยๆทั้งนั้นเลยจ้าวันนี้นะของพี่จินนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี หนุมาน หนุมานโอ้ยสวยมากค่ะเรียกเอาไปเลี้ยงสักสามกระถางนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยหนุมานเข้าเฝ้าจ้ะ เข้าเฝ้าเขาจะออกเป็นใบชมพูนะคะ สามกระถางสองร้อยบาทจ้ะส่งให้ฟรีนะคะ เอฟ ซี สามกระถางสองร้อยบาทค่ะส่งให้ฟรีค่ะ ค่ะวันนี้พี่จินก็มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะคะราคาไม่แพงนะคะ ค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ป้าแมวตลาดบอนสีมาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ นี่นะคะเบอร์พี่จินจ้ะ add ไลน์โทรได้เลยจ้า เอฟ ซี ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ